สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rov นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า Volkath กันนะครับ โอเค เรามาพูดถึง skill ติดตัวของ Volkath กันดีกว่าครับ คือทุกครั้งที่เขาโจมตีใส่เป้าหมายเนี่ย เป้าหมายเนี่ยจะติดสัญลักษณ์ Doom แล้วเมื่อเป้าหมายติดครบ สาม ครั้งเมื่อไหร่ เขาโจมตีครั้งที่สี่เนี่ย เขาจะทำความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายครับแล้วตัว Volkath เองอ่ะก็จะได้รับเกราะเพิ่มขึ้นด้วย อ่า มันจะไป combo กับ skill แรก combo กับ skill แรกไง ก็คือเมื่อเราใช้ skill แรกตอนที่เป้าหมายเนี่ยติดสัญลักษณ์ครบ สาม ครั้ง อ่า skill แรกแค่ สาม ครั้งนะ แต่ skill ติดตัว สี่ ครั้ง มันจะทำให้ skill แรกเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ stun เป้าหมายอีก หนึ่ง วินาที แล้วเท่านั้นยังไม่หมด มันก็จะไป combo กันกับ skill สองเหมือนกัน combo ยังไง ก็คือ skill สองเนี่ยเราจะใช้ได้ สอง ครั้ง แต่ว่าต้องใช้โดนเป้าหมายนะ ถ้าไม่โดนเป้าหมายเนี่ยก็คือจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ต่อ combo ไม่ได้ อ่า combo ก็คือเมื่อเราใช้ skill สองไปปุ๊บเนี่ย นี่ แล้วก็กดเข้าไปหาเป้าหมายอีกทีนึง แล้วก็ฟันหนึ่งที มันจะติดสัญลักษณ์ Doom ครบ สาม ครั้งแล้ว เราก็ใช้ skill หนึ่ง เพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป้าหมายก็จะ stun อีก หนึ่ง วินาทีครับ นี่เป็น combo คร่าวๆของ Volkath นะครับ เรามาดูกันตรงนี้ดีกว่า ได้ไหมมีคน warp มีคน warp อยู่ในป้อม อ่า เนี่ย ถ้าเราใช้ skill สองไม่โดนเนี่ย คือมันจะนับ cooldown ทันทีเลย มันจะไม่สามารถใช้ skill สองได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำ combo ของ Volkath เนี่ยสำคัญก็คือเราต้องใช้ skill สองให้โดนครับ อ่า เนี่ย เราโดนปุ๊บ เรากดเข้าไปเนี่ย ตีก่อนหนึ่งที แล้วก็ค่อยใช้ skill หนึ่ง เป้าหมายจะ stun อืม แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ skill สองเนี่ย ถ้าเราใช้ฆ่าฮีโร่หรือ creep ป่าก็แล้วแต่ ใช้ skill สองฆ่านะ มันจะทำให้เรา reset skill สองทันที แล้วก็ได้ mana คืนมาอีก นิดนึง อ่า ตอนนี้เราได้มังกรแล้ว คีล่า คีล่าได้ไหม จังหวะนี้โดน skill สองเนี่ย ต่อ combo ครับ เปิด ulti เลย ulti เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อื้อหือ นิดเดียว คือ ulti ของ Volkath เนี่ย คือเราจะกลายเป็น เหมือนในอยู่ในร่าง Overlord นะครับ คือเราจะขี่ขี่ม้า เราอยู่บนหลังม้า แต่ตอนที่เราอยู่บนหลังม้าเนี่ย คือเราจะสามารถตายได้นะ เราจะสามารถตายได้ ถ้าเราลงม้าไม่ทัน แต่เมื่อเรากดลงมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เราจะเป็นอมตะ อยู่ประมาณสัก สามจุดห้า วิอะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอะตอนที่เราแปลงเป็นม้า เราฟันฮีโร่ได้กี่ฮิต ถ้าเราฟันฮีโร่ได้หนึ่งฮิต มันจะเพิ่มระยะเวลาอมตะให้เราอีก ศูนย์จุดห้า วินาที อ่า ตอนแปลงเป็นม้าจะเห็นว่ามันจะมีหลอดขาวๆ อ่า ฟันหนึ่งทีเนี่ยหลอดขาวก็จะเพิ่มหนึ่งครั้ง ในหนึ่งครั้งนั่นน่ะคือ ศูนย์จุดห้า วิ โอเค เราข้างล่างตอนนี้มีประเด็น แต่ cooldown ulti อยู่ว่ะ เนี่ยครับ skill สองไม่โดนไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน รอ cooldown ก่อน อ้าว อย่างนี้ skill สองโดนแล้วบอกเลยว่าต้องมีคนตายหนึ่งศพไปแล้วครับ แปลง ulti ก่อน ลงม้าก่อน เอาอีก มันต้องมีคนตายเพิ่ม มันต้องมีคนตายเพิ่ม skill สองโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วต่อ combo ก่อน เอาอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวไป มันต้องมีคนตายอีก เอ้า แต่ตอนนี้ทีมเราจะได้อีกไหม ได้อีกไหม อีกหนึ่งตัว เอ้ย เก็บหมดครับ บอกเลยว่าถ้า skill สองโดนแล้ว skill หนึ่งปุ้งเนี่ย ต้องมีคนตายนับเลขอยู่บ้านครับ เนี่ยครับ คือถ้า skill สองโดนปุ๊บแล้ว combo ด้วย skill หนึ่งเนี่ย มันก็ damage เรียก damage ได้เหมือนกันนะ อืม จังหวะเมื่อกี้นี่เราก็เกือบไปเหมือนกันนะ คือด้วยความที่สลิมเขายังไม่ค่อยมีของด้วยครับ carry เขามันต้องรอ late หน่อย แต่ตอน late game ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อุ้ยข้างล่างเอาอีกแล้วอ่ะ ข้างล่างเอาอีกแล้วอ่ะ skill สองก่อน skill สอง เราไม่อยากได้แท้งเราอยากได้ mage อ่ะ เดี๋ยวก่อน มันโดน creep อ่ะเมื่อกี้ ผมได้ไปแล้วหนึ่งตัว เอาเข้าไปในป้อมเลย เข้าไปในป้อมเลย เราสายลุยอยู่แล้ว สายลุยอยู่แล้ว เอา เอา เฮ้ย อมตะ อย่าเพิ่งหมด โอ้ย Overlord หมดพอดีอ่ะทุกคน คือเมื่อเราคืนร่างเป็นคนปกติแล้วเนี่ย ที่ไม่อยู่ในสถานะ Overlord อ่ะ ก็คือมันจะหายอมตะทันทีไง แต่มันจะเพิ่มเลือดเข้ามาให้เราอีกนิดนึง แต่ว่าด้วยที่เราอ่ะรับป้อมอยู่หลายฮิตแล้ว แล้วฮิตที่เราโดนฮิตสุดท้ายเนี่ยมันเป็นฮิตที่แรงไง เพราะป้อมเราโดนหลายๆฮิตปุ๊บ มันจะบวก damage ไปเรื่อยๆ ก็เลยทน damage ของป้อมไม่ไหวโอ้ข้างล่างเอาอีกแล้วอ่ะ สลิม สลิมล้มถึงไหมอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ ไม่โดนด้วย ต้องเรียกนี้เปิด ulti เลย เปิด ulti เลย ไล่คิวเลย มา อู้เยอะสี่ตัวแล้ว สี่ตัว เนี่ยครับ สองสามหลอดลง แล้วกด skill สองต่อ นั่นแหละ โอ้แรงมาก มีเตเซียนแช่ก็โอ้โห เนี่ยครับ พอมันลงจากม้าปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็น Overlord เนี่ย เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง คือมันจะทำให้เราอ่ะวิ่งเร็วขึ้น ตีเร็วขึ้นด้วย อ่า จังหวะนี้เก็บ triple kill ไปได้ เรียบร้อย สวยครับ เกมนำแล้วตอนนี้ ฝั่งนู้นตายแล้วก็ดันป้อมหน่อยครับ รออะไร ป้อมกลางมันต้องได้แหละ ต้องได้อยากได้ creep เดินมาอีกชุดหนึ่ง อีก wave หนึ่ง อ่ะ โอเค ได้ป้อมละ เอาไหม อาเซนก้า อุ้ย ไม่โดน เพื่อนเราแตกว่ะ เฮ้ย สองตัวแล้ว ถ้าไม่ดีแล้วถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน เขาไล่เรามาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โดนแล้ว เอาไหม โอ้โห ท่านนะครับ skill สองโดนแล้วนะ แต่ว่าเลือดเราน้อยไง เลยแบบต่อ combo ไม่ได้ รับ damage ไม่ไหว ฟาร์มต่ออีกหน่อย ฟาร์มต่อก่อน มังกรไหมเพื่อน มังกร มาช่วยกันตีหน่อย ช่วยกันตีหน่อยเข้ามาแล้วว่ะ เฮ้ยฝั่งนู้น ห้าวว่ะ จะเข้ามาเอาพวกเราอ่ะ มาเก็บมังกรได้แล้ว โอเค ตอนนี้บวกฮีโร่ต่อ เอา skill สองโดนแล้วเข้า เปิด ulti เอ้ย เนี่ย ulti มันกว้างมากทุกคน ฟันฟัน ลง แล้วเราเรา skill skill สองโดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับบอกเลยว่า ตอนนี้ แรงมาก แรงแล้ว ด้วยที่ลงจากมาแล้ววิ่งเร็วด้วยตีเร็วด้วย ฟันแรงด้วย จะรอดไปไหน carry โอ้แล้วเป็น mage ขาตายด้วยนะ อย่างอาเซนกานี่หนียากเลยครับ โอเคเราได้โอมิอาร์มาแล้ว ไม่บวกอีกแล้วว่ะเพื่อน บวกอีกแล้วว่ะเพื่อน เราใช้ skill ตัวอาเซนกาแล้วอาเซนกาโดนหนึ่งเปิด ulti เปิด ulti รอฟันก่อนให้ครบสามฮิตก่อน แล้วเราก็ลง แล้วใช้ skill สองต่อ เอ้ยได้เก็บอีก เฮ้ยแต่ว่าเราเลือดน้อยแล้วนะ เลือดน้อยแล้วนะเขามีแท้งเขามี carry อยู่อะ ไม่ไหวว่ะเพื่อน เอาต่อโอ้โห skill สองไปโดนแท้งอีก เฮ้ยแต่ว่าเจเลสเก็บสลิมได้อยู่ แต่ตอนนี้อีกตัวหนึ่งได้ไหมได้ไหมโอ้โหเกาะเขาเด้งพอดีครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้ มันเขาเข้าป้อมมาอ้าว ยอมแพ้เลยฝั่งตรงข้าม <laughs> โอเค จี จี ครับ อ่า นี่ก็เป็น ฮีโร่ที่ชื่อว่า Volkath นะครับ คือ combo ต่อ combo skill แรก skill สองฟันแล้วก็กด ulti ขี่ม้าไล่ฟัน โอ้โห มันมาก บอกเลยว่าทุกคนต้องไปลองครับ ฮีโร่ตัวนี้ Volkath ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ